บ่าวกิ้นพาเลาะพากินนะคะ ขอบคุณนะคะ สี่ล้านดวงใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องพรพร สวัสดีจ้าน้องพรพร สวัสดีนะคะ น้องพรพร ขอบพระคุณมากนะคะ แวะส่งกำลังใจครับนะคะ เบากินพาเลาะพากินนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้แดดแล้วนะคะ แดด แต่ก็มีลมนะคะ มีลมอยู่ ต้นไม้สวยค่ะพี่จ้า ขอบคุณมากจ้า พอดีพี่ชอบต้นไม้เนาะ นี่ก็เลยปลูกหน้าบ้านนะคะ ปลูกหน้าบ้านนะคะ เบาขึ้นเนาะ เบาขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูเบาขึ้นหน่อยนะคะ แล้วทำไมมัน อ๋อ นี่มันต้องเลื่อนเนาะ ไปที่ช่อง อืม ขอบคุณมากนะคะ เบาขึ้นนะคะ เบาขึ้นพาเราพากินนะคะ น้องพร ขอบคุณมากนะจ๊ะ เบาขึ้นก็สวัสดีครับเพื่อนรอบๆห้องทุกๆท่านครับ เบาขึ้นเอา เอฟ ซี ไปไปไปหานะคะ ขอบพระคุณนะคะ แซ่บๆขนมจีนน้ำยานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ กำลังกินขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำปลาร้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวแดดแดดมันจะไม่ค่อยเห็นเนาะถอยออกมาหน่อย ถอยออกมาหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะครับนะคะเบาขึ้นนะคะ สองเล่นะคะสองเล่บ่าวไทยบ้านสวัสดีค่ะสองเล่ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายบ่าวขึ้นพาล่อพากินเพื่อนใหม่เนาะ ช่องนี้ยังไม่ยังไม่ได้กดให้นะคะ แต่ไม่เดี๋ยวจำไม่ได้ว่าช่องเก่าเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะเอาเอา เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณน่านสวัสดีค่ะคุณ